ก็ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งเช่นเคยครับกับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้ ทางผมก็จะได้มาตัดทดกิ่งเพมน่าไต้หวัน ที่ผมได้ได้ปล่อยโตขึ้นมาเพื่อสร้างกิ่งแขนงต่อไปนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ ครับสำหรับเพมน่าไต้หวันต้นนี้ผมก็ได้ทำการตัดทดเขียงหนึ่ง แล้วก็เขียงสองแล้วผมก็ปล่อยให้ กิ่งที่จะทำ เป็นกิ่งหนึ่งก็ใหญ่โต ที่ได้ขนาดแล้วก็เราจะก็มาตัดทด เพื่อเตรียมกิ่งแขนงครับ ครับสำหรับเพมหน้าต้นนี้ก็เป็นเพมหน้า ปักชำนะครับ ครับเราก็มาทำการตัดทดกันเลยนะครับ คือลักษณะกิ่งตรงนี้มัน ถ้าเราจะตัดทด ระหว่างนี้สร้าง กิ่งหนึ่งกิ่งแขนงถ้าจะเหลือไอ้ ตรงกิ่งนี้ไว้ มันก็จะเข้ามาด้านในนะครับ คือลักษณะนี้ มันยังจะ ทำ เป็นกิ่งไม่ได้ แล้วก็มันก็จะสูงเกินไปนะ มันก็จะสูงกว่าระดับกิ่ง กิ่งสองนะครับ ผมก็จะทำการตัดทดลงมาให้เหลือตาข้างล่าง เพื่อจะให้เขาแตกกิ่งแขนงออกมาใหม่เราก็จะสร้าง เป็นกิ่งแขนง รายละเอียดของกิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับกิ่งสอง ซึ่งผมได้ ทำการตัดทดก่อนหน้านี้ กลัวว่ามันจะใหญ่กว่า กิ่งหนึ่ง ผมก็เลยทำการตัดทดไว้ วันนี้ผมจะทำการเข้าลวดไว้ก่อนนะครับ เราก็จะล็อกไว้ข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะมาพันอีกข้างหนึ่ง เวลาพันเราก็ จะไม่พันให้ทับตากิ่งนะครับเพราะว่า เราจะเหลือตากิ่งไว้เพื่อทำกิ่งแขนงต่อไปกิ่งละกิ่งละเอียดนะครับกิ่งย่อย แล้วก็จะกดลงมานิดนึงนะครับ แล้วกดให้ปลายให้ชันขึ้นเพื่อ กิ่งจะได้รับแสงแดดแล้วก็จะช่วยให้เขาโตเร็วขึ้นไปนะครับ ตรงกิ่งแรกตรงกิ่งนี้ผมก็ยังจะไม่ตัดทดให้ ถึงตากิ่งนะเพราะว่าจะปล่อยให้ เขาแตก ตากิ่งออกมาตรงนี้ก่อนเพื่อพอโตได้สักระยะหนึ่งเราค่อยมา แต่งหัวเขียงกันตรงนี้ใหม่นะครับ สำหรับลำต้นตรงนี้ ผมก็ยัง จะไม่ตัดทดในตอนนี้นะเพราะว่า ระดับยัง เล็กนิดนึง ผมก็จะปล่อยให้ยาวให้เขาโตกว่านี้ค่อยมาเขียงเขียงสามเพื่อสร้างกิ่งหลังแล้วก็ ทำเป็นลำต้น ต่อไปนะครับ ครับสำหรับหัวเขียงที่ ที่เรา แต่งก่อนหน้านี้ที่ เราตัดทดกิ่งเสร็จ เราต้อง แต่งหัวเขียงให้เขา เสมอกันนะครับเรียบแล้วก็ไม่ให้เป็นขรุขระนะครับเพื่อเขาจะได้เนื้อเยื่อที่ เขาเดินจะได้เดินเร็วนะครับ ถ้าเราไม่แต่งให้ ดีแล้วมันก็จะ เนื้อก็เดินยาก ถ้าสำหรับคนไหนที่ไม่มี ยาทาเปลือกนะครับ มันจะ เดินช้ามากครับ ครับสำหรับ กิ่งที่ผมได้ ตัดทดไว้ผมก็จะทำเอาปูนแดงทาไว้ก่อนนะครับเพื่อกันติดเชื้อการ ไม่ให้ หัวเขียงตรงนี้เน่านะครับ ครับ ต้นเพมน่าต้นนี้เป็นกรณีศึกษาสำหรับมือใหม่นะครับ ท่านที่ชื่นชอบที่จะสร้างไม้ บอนไซจากต้นเพมน่า ต้นเพมน่าไต้หวัน เป็นไม้ที่ เลี้ยงง่าย ทำบอนไซก็ สวยแล้วก็มีขนาดใบเล็ก เพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ถ้าสนใจที่จะ สร้างงานบอนไซสร้างไม้จิ๋วก็สามารถ ทำได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็ ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้แจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปใหม่ๆที่ทำออกมานะครับ ครับ ผมก็ฝาก ไว้นะครับ สวัสดีครับ